เท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับมื้อนี้มีโอกาสนะกลับมาที่วัดบ้านจานอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดี
แปดพันใช่ไหมครับ
บ่าวโทนก็ได้จองจองบัตรหมอลำนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นหมอลำระ
ครับ
ปฐม
เพราะเพราะว่าเพราะว่าวันนั้น
งานวัดบ้านจานนี่นะครับ
เขาเขาจับฉลากได้ผมไปตามเอามา
หลังจากที่จองกะเพิ่นก็จะมีเหรียญ
เขาก็ก็ให้ราคานั้นเลย
มังกรคู่นะครับ ให้
ใช่ผมผมอยากได้อยู่
บ่าวโทนจองไปทั้งหมดแปดสิบ ใบนะครับ แล้วก็ได้นำหางบัตรไอ้ชิงโชค
หนึ่งศูนย์เก้า
นี่ครับสิ่งที่ได้นะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่ครับ หลวงปู่เลือกที่จะไปอยู่กับบ่าวโทนนะครับ
หนึ่งศูนย์เก้าหรือหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์
องค์นี้คือเก้านิ้วครับพี่น้อง
เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์
ขนาดเก้านิ้วนะครับได้รางวัลนะครับ
มันสลับกัน น่าจะเป็นหนึ่งเก้าศูนย์
เป็นรุ่น
เอามาตามไปแห่ราคาไว้เลยเมาเราได้ก็มาปล่อย
นี่เลขหลังครับ
ถึงก้อยนะ
เลขหลังเจ็ดเก้านะครับ
บอก ยื่นขึ้นมายื่นมาส่งไปเลย
แล้วก็เป็นรุ่นมรดก
ไปเขาไม่เมาเราก็จะเข้าหนึ่งมันจะที่ดาวได้เราก็ปล่อยนะ
เฉลิมฉลองสองร้อยสามสิบแปด ปีจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง
เออ
จัดสร้างในในในงานที่เฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปีศรีสะเกษนะครับ รุ่นนี้ ได้
อะไรนะไปยื่นของเสนอไปเลย
ทาง ทางไอ้เพิ่นกำลัง
นึกนึกนึกมาก
หากองใส่ให้ครับ
เรื่องอยู่มันเงินที่เที่ยว
บ่บ่าวโทนก็เอามาแล้วก็บ่ได้
เออก็ทานกันเหรอ
มาให้เพิ่นตรวจให้นะครับบ่บ่ได้คิดว่ามีโชคมีหยังดอก แต่ว่าให้เพิ่นตรวจแล้วก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่นะครับ แล้วก็ได้ไปบูชาไอ้จีวรมาจากพระอาจารย์มนต์นะครับเนี่ยจีวรนะครับ จีวรหลวงปู่ปัญญางมาเพิ่นก็ว่าเอาบ่าวโทนคือโชคดีแต่เพิ่นว่าได้รางวัลนะครับ จากทางวัดบันจานนะครับ แต่ว่าจะเอากลับยังไงก่อนนะครับ <laughs> จะต้องเอาเสือกมัดห้อยคอไปครับ นี่ครับพี่น้อง สวยงามครับ สวยเลยแหละ รุ่นนี้ครับ
ยังไม่หักหรอก
สองร้อยสามสิบแปด ปีนะครับ
ยังไม่หัก
รุ่น สองร้อยสามสิบแปด ปีนี่ ไอเลขแบ่งพันน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนั้นกะ สี่สามแปด บ่แม่นพี่น้อง เจ็ดเก้า เลขหลังหลังฐานพระเจ็ดเก้านี่กะเลขตัวเดียวกันกับพระพุทธรูปองค์ที่แม่หน่อยได้มานะครับ เจ็ดเก้านะ เออ นี่ครับ หลวงปู่เลือกที่จะกลับไปอยู่บ้านหนองคูนะครับ องค์ใหญ่เลยครับ ขนาดเก้านิ้ว ตั้งเป็นพระบูชาแบบ บนหิ้งได้สบายเลยนะครับ เก้านิ้วนี่ บารมีหลวงปู่หมุนครับ
กล้องกล้องประดิษฐ์เองใจไหนบอกล้องประดิษฐ์เองอะ
นี่ครับพี่น้อง กำลังนำบรรจุกล่องนะครับ
ปาดเอาอีกปาดกล้องลงอีก เออปาดปาดกล้องลงอีก กล้องนึงเอาเครื่องนึงพอดี เออ ก็ปาดกับปาดลงเลย
โอ้ยปัญหาต่อหรือว่าพอดีเลย กองเดียวนี่แหละ
ปาดลงปาดลง
กองกองเดียวเดี๋ยวว่าปิดปิดกองบ่ได้นะ
เออนั่นแหละยังว่าเครื่องนึงยังว่ากล้องที่สอง
ปิดปิดกองบ่ได้บ่ต้องปิดกองเนาะแล้วเอาตัวนี้ปิดเอาเอานี่ตัวนี้ปิดเอาไป
ครับ
เนาะเดี๋ยวจะปาดปาดออก
ปาดลงเครื่องนึงอ่ะ
เอาเอาเอาคัตเตอร์ตัวนั้นมา คัตเตอร์ตัวเมื่อกี้นี่
คัตเตอร์เจ้า
เออคัตเตอร์ก่อน เอาเอา paper มาเนี่ย paper
เอา เอาเนี่ย
มันหลายๆมันหลายๆ อืม เง่าไป
สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจรุ่นนี้กับบ่มีให้บูชาเลยครับ
ผมไม่หายนะครับเด้อ
บ่มีให้บูชาเลยครับพี่น้อง เพราะว่าที่วัดมีอยู่สององค์นะครับ ใช้เป็นรางวัลนะครับ
ตัวนี้ปีหกหกศูนย์
เป็นรางวัล
หกศูนย์หรือหกสาม
หกสามมั้ง
หกสาม
สามปีที่แล้ว
ปีหกสามนะครับ
เออ
ศรีสะเกษจัดงานนั่น
เออแมนแมนปีหกสาม
ครบรอบ
อาจจะก็ปาดตำแท้
เออ นี่ละนี่ละ ปอต้องต่อดอก
อยากสิปาดเอาเลยไม่ต้องต่อ
ปอต่อดอกเนี่ยปอต่อปอต่อ
<laughs>
โอ้ย กล่องยาวไป
เอามาเอามาอีกไปเปิดมาอีกเอามาอีกมาได้ไหน
หุ่นถุงอยู่ข้างหลังออกไปเอาหุ่น เจ้าบอกคนใจไว้อยู่ในถุงข้างหลังเจ้า
ครับพี่น้องก็ผู้ใดสนใจนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับ หน้าเฟซบ่าวโทนนะครับ โพสต์ ไว้แล้วครับพี่น้อง สำหรับ แต่ละรายการนะครับที่ มีจำนวนจำกัดนะครับ จีวรก็มีนะครับ จีวรมีแบบ ปั๊มเต้าวัดกับมีนะครับ หรือจะเอาแบบขนาดใดบอกได้ครับพี่น้อง อยากได้ขนาดซ้ำใดบอกได้นะครับ ราคาบูชาก็ตามขนาดนะครับ พี่น้องก็สนใจ ทักมาเฟซบุ๊กชายอิสระครับไว้ เฟซบุ๊กบ่าวโทนครับพี่น้องเฟซนี่นะครับ
สามนิ้วเจ็ดร้อย
ตอนนี้มีโพสต์หน้าเฟซอยู่นะครับสองคลิปสามสองสองโพสต์สามโพสต์นะครับนี่
โอเค โอเค อู้หนัก
นี่ครับ
กันฝนไปด้วยเผื่อฝนมา
นี่ครับพี่น้อง เฟซบุ๊ก นี่นะครับ ทักมาได้ครับ อยาก บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับ จากวัดบ้านจานโดยตรงนะครับ หรือว่า สนใจสอบถามเกี่ยวกับ เรื่องราวของ ทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทักเฟซมาครับ อ่ะครับพี่น้องกะ เดี๋ยวฝาก ฝากไว้ทางวัดก่อนนะครับเนื่องจากว่ามามื้อนี้เอามอเตอร์ไซค์มาครับบ่สามารถที่จะ เอาหลวงปู่กลับบ้านได้นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเอารถยนต์มาจังค่อยสิได้เอาหลวงปู่กลับนะครับ ฝากทาง ศูนย์บูชาวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่หมุนฝากเพิ่นไว้ก่อนนะครับ พอใส่ลังเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นพระบูชารุ่น ศรีสะเกษครบรอบ สองร้อยสามสิบแปด ปีนะครับ เลขหลังพระเจ็ดเก้านะครับ พี่น้องกะ ถือว่าเป็น บุญเป็นโชคเนาะครับเนาะ ที่หลวงปู่หมุนเพิ่นอยากไปอยู่นำนะครับกะ บารมีหลวงปู่ครับ สาธุสาธุสาธุบารมีหลวงปู่หมุนดลบันดาลให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน จงโชคดีมีชัยกินบกบกจกบลงเนาะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งเดินทางไปมาปลอดภัยไปอย่าข้ามมาอย่าของนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนเด้อครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ